ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะขายรถให้ใคร ลองมาขายที่เต็นท์คุณพ้งอยู่ครับ
ทำไมต้องมาขายที่นี่อะครับคุณแมน
1. ปิดบัญชีไฟแนนซ์ให้ทันที เพื่อที่จะป้องกันปัญหาและคดีความที่จะตามย้อนหลังมาหาท่านทีหลังไง 2. รับเงินสดทันที ภายในวันเดียว สถิติเร็วที่สุดภายใน 30 นาที ครึ่งชั่วโมงจบทันที โอนไวโอนเร็ว เหตุผลเพราะอะไร เพราะเราเข้าใจว่าลูกค้าบางคนเขาร้อนเงินเขาต้องการใช้เงินไปแก้ปัญหาโดยด่วน เราจึงเข้าใจหัวอกของลูกค้า ทันที ใครรีบ ใครร้อน ใครต้องการด่วน มาที่ผมเลย ข้อ 3 เรามีที่อยู่หลักแหล่งชัดเจน อยู่มากว่า 40 ปีแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าเราจะหนีหายไปไหน เราเป็นเจ้าพ่ออาณาจักรศูนย์รวมรถยนต์พรีเซนเตอร์ เป็น landlord ขนาดใหญ่ที่สุดในเส้นกาญจนาภิเษกมีเต็นท์รถพันธมิตรมากกว่า 100 เจ้า มีรถให้ท่านเลือกมากกว่า 1,000 คัน มาที่เราไม่โดนหลอกแน่นอน
แล้วทำไมที่นี่ถึงรับซื้อได้แพงกว่าที่อื่นครับ
เพราะว่าเราก็ขายแพงกว่าที่อื่นเหมือนกัน เราเน้นคัดสภาพรถ รถสวย รถดี ไมล์น้อย ปีใหม่ๆ ถ้าท่านมั่นใจว่ารถท่านสวย สภาพกริบมาก ท่านเช็คมาที่เราได้เลย ราคาสูงกว่าที่อื่นแน่นอน เตรียมรับเงินกลับบ้าน เน้นๆ เนื้อเนื้อเยอะๆ ได้เลย เบื่อไหมที่ต้องมานั่งรอทำธุรกรรม กว่าจะได้เงินสด กว่าจะดูรถเสร็จ ผมมีทีมงานมืออาชีพ สถิติที่เร็วที่สุดจบภายใน 5 นาที ไม่ต้องรอใดๆทั้งสิ้น รวดเร็วมาก ผมเป็นคนชัดเจน ได้ก็บอกได้ ไม่ได้ก็บอกไม่ได้ ซื่อสัตย์จริงใจตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อมใดๆทั้งสิ้น มาขายรถกับเราที่เต็นท์คุณพ้งที่เดียวจบ ราคาสูง รวดเร็วปิดจบทันที เชื่อถือได้ ใครมีรถสวยๆ เชิญที่เต็นท์คุณพ้ง หรือจะทักไลน์ผมมาก็ได้